เคยสงสัยไหมว่า ฟองน้ำล้างจานที่ใช้อยู่ทุกวัน อาจมีแบคทีเรียมากกว่าห้องน้ำ ฟังแล้วอาจไม่เชื่อ แต่ผลวิจัยจากมหาวิทยาลัยอาริโซนาพบว่าฟองน้ำล้างจานที่ใช้มานาน สามารถมีแบคทีเรียได้มากถึง 10 ล้านต่อ 1 ตารางนิ้ว ขณะที่ในห้องน้ำอาจมีเพียงไม่กี่พันเท่านั้น นี่เป็นเพราะว่าฟองน้ำเป็นที่สะสมของความชื้น และเศษอาหารที่เป็นแหล่งอาหารชั้นดีให้แบคทีเรียเจริญเติบโต ลองคิดดูว่าเราใช้ฟองน้ำล้างจานทุกวัน แต่ไม่ค่อยได้ทำความสะอาดมันอย่างถูกวิธี การศึกษายังบอกอีกว่า การแค่ล้างฟองน้ำด้วยน้ำเปล่าไม่เพียงพอที่จะขจัดแบคทีเรียได้ การนำฟองน้ำไปไมโครเวฟเพียง 2 นาที หรือใช้สารฟอกขาวสามารถช่วยฆ่าเชื้อได้ บางคนอาจจะทิ้งฟองน้ำเก่าทุกสัปดาห์เพื่อความปลอดภัย เรื่องนี้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการดูแลความสะอาดในครัว ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันของเราทุกคน แล้วคุณล่ะ พลาดอะไรไปมากมายขนาดไหน ไม่อยากพลาดกดติดตามด่วน